Herbal Expert by mayuree คุยเรื่องสมุนไพรกับอาจารย์มยุรีตั้งเกียรติกำจาย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในวันพุธที่ 7 ตุลาคม 2563 นะคะ วันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องงานะคะ ไม่ว่าจะเป็นความแตกต่างระหว่างงาดำกับงาขาวต่างกันอย่างไรนะคะ แล้วก็ประโยชน์ของงาหรือสารสกัดงานะคะ ว่ามีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ มีงานวิจัยในคนรับรองหรือไม่นะคะ ประโยชน์ที่จะเล่าก็จะมี ว่าลดความดันโลหิตได้หรือไม่นะคะ ลดน้ำหนักตัวได้ไหม ลดไขมันเบาหวาน หรือช่วยให้นอนหลับ แก้ปวด ป้องกันโรคหัวใจ ต้านโควิด หรือต้านมะเร็งได้หรือไม่นะคะ มีงานวิจัยในคนรับรองหรือไม่นะคะ ก่อนอื่นก็จะขอเล่าก่อนว่าส่วนประกอบของงานะคะ ไม่ว่าจะเป็นงาดำหรืองาขาวส่วนประกอบไม่ได้แตกต่างกัน จะต่างกันนิดเดียวตรงที่งาดำเนี่ยจะมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระมากกว่าเท่านั้นเองนะคะ นอกนั้นก็จะส่วนประกอบคล้ายๆกันนะคะ ส่วนประกอบหลักๆของงาเนี่ย 50% เนี่ยเป็นไขมัน นะคะ แล้วก็ 20% เนี่ยเป็นโปรตีนนะคะ แล้วก็ มีกากใย เกลือแร่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแคลเซียม แมกนีเซียม ธาตุเหล็ก และวิตามิน E นะคะ เพราะนั้นก็สามารถรับประทาน เป็นอาหารได้ แล้วก็ใช้เสริมอาหารได้นะคะ ประโยชน์ที่จะเล่าเนี่ยก็จะแบ่งเป็น 3 กลุ่มหลักๆ ตามงานวิจัยนะคะ กลุ่มที่1เนี่ยจะเป็นกลุ่มของมีงานวิจัยในคนจำนวนมาก แล้วก็มีความน่าเชื่อถือนะคะ กลุ่มที่2เนี่ยจะเป็นงานวิจัยในคนจำนวนน้อย ความน่าเชื่อถือก็น้อยหน่อย นะคะ ถ้าได้ผลเนี่ยก็คือมีแนวโน้มได้ผล แต่อาจจะต้องรอผลการศึกษาในคนจำนวนมากเพิ่มเติม เพราะบางทีเราจะพบว่าตอนแรกได้ผล ศึกษาในคนจำนวนน้อยได้ผล นะคะ พอศึกษาในคนจำนวนมากขึ้นไม่ได้ผลนะคะ บาง ผลิตภัณฑ์เนี่ย ศึกษาในคนจำนวนน้อยๆเนี่ย หลายการศึกษาเลย บางการศึกษาได้ผล บางการศึกษาไม่ได้ผล พอเอามารวมกันเป็นการศึกษาหลายๆการศึกษาด้วยกันเนี่ยมีคนจำนวนเยอะขึ้น ผลปรากฏว่า ไม่ได้ผลอันนี้ก็เจอนะคะ ส่วนกลุ่มสุดท้ายก็คือยังไม่มีงานวิจัยในคนยืนยันผลนะคะงั้นเอากลุ่มแรกก่อน กลุ่มที่มีงานวิจัยในคนจำนวนมาก แล้วก็มีความน่าเชื่อถือนะคะ ว่างาเนี่ยมีประโยชน์ด้านใดบ้าง งานวิจัยทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้ระบุว่าเป็นงาดำหรืองาขาวนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือระบุว่าเป็นงาหรือเป็นสารสกัดงาที่ให้สารสำคัญก็คือเซซามินนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะใช้ได้ทั้งงาดำและงาขาว อาจจะยกเว้นการศึกษาเรื่องช่วยให้นอนหลับนะคะ ที่มีการระบุว่าเป็นงาดำนะคะ นอกนั้นก็คือ เขาก็จะระบุว่างาเฉยๆนะคะ เพียงแต่รูปแบบที่ใช้เนี่ยแตกต่างกัน นะคะ งานวิจัยยืนยันว่า ได้ผลเนี่ยก็คือลดความดันโลหิตสูง มีงานวิจัย 4 การศึกษาในผู้ที่มีความดันโลหิตสูง จำนวนประมาณ 650 คนนะคะ ก็พบว่าเมื่อรับประทานน้ำมันงา หรือผงงานะคะ เป็นเวลา 1-2 เดือนเนี่ย พบว่าช่วยลดความดันได้นะคะ แต่ห้ามรับประทานแทนยาลดความดันนะคะ คือช่วยลดความดันได้จริง แต่ว่าไม่ได้ลดได้เยอะเท่ากับยานะคะ ก็คือลดความดันได้ แต่ยังไม่มีงานวิจัยยืนยันว่าป้องกันโรคหัวใจได้ ป้องกันเส้นเลือดในสมองตีบหรือแตกได้นี้ยังไม่มีงานวิจัยยืนยัน ในขณะที่ยาแผนปัจจุบันมีงานวิจัยยืนยันนะคะ ว่าช่วยป้องกันโรคหัวใจได้ ช่วยชะลอไตเสื่อมได้ ช่วยป้องกันหลอดเลือดสมองตีบได้นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าจะใช้ก็คือใช้เสริม ยาแผนปัจจุบันนะคะ ห้ามใช้แทนยาแผนปัจจุบัน อาจจะเป็นอันตรายมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ อย่างที่กล่าวไปว่าอาจจะลดความดันได้น้อยกว่า ยาแผนปัจจุบันด้วยนะคะ แล้วก็ยังไม่มีงานวิจัยยืนยันว่าป้องกันภาวะแทรกซ้อนจากความดันอื่นๆได้นะคะ นี่ก็คือเรื่องลดความดันนะคะ ว่างา น้ำมันงาหรือผงงาเนี่ย ช่วยได้นะคะในการลดความดัน สำหรับการลดน้ำหนักตัวล่ะมีงานวิจัยเยอะจริงนะคะ 10 การศึกษา ในกลุ่มคนไข้หลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักตัวเกิน มีภาวะอ้วนลงพุงนะคะ หรือภาวะเมตาบอลิกซินโดรมนะคะ อ้วนลงพุง แล้วก็โรคเบาหวานชนิดที่2 โรคไขมันในเลือดสูง โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์นะคะ คนไข้กลุ่มนี้ก็จะมีน้ำหนักตัวเยอะจำนวน 750 คน เขาเอามารวมกันจาก 10 การศึกษาเนี่ยก็รับประทาน เมล็ดงาหรือน้ำมันงานะคะ บางส่วนก็รับประทานเป็นแคปซูลสารสกัดงาเป็นเวลาอย่างน้อย 1 เดือน นะคะ เมล็ดงาหรือน้ำมันงาเนี่ยเขารับประทานขนาดค่อนข้างสูงก็คือ 25-60 กรัมต่อวัน ส่วนสารสกัด งาเนี่ยที่เป็นแคปซูลเนี่ย 200 มิลลิกรัมต่อวัน ทุกการศึกษาเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องลดน้ำหนักตัว นะคะ เรื่องของลดน้ำตาล ในเลือดนะคะ แก้ปวดเนี่ย ถ้าเป็น สารสกัดงารูปแบบแคปซูลเขาจะรับประทานขนาด 200 มิลลิกรัมต่อวันนะคะ ในขณะที่ถ้าเป็นน้ำมันงาหรือเมล็ดงาก็รับประทานขนาดที่สูงกว่านะคะ สำหรับการลดน้ำหนักในงานวิจัยเนี่ยเขารับประทานมี 25 กรัมต่อวัน ก็มีบางการศึกษาก็ 40 กรัมต่อวัน บางการศึกษาก็ 60 กรัมต่อวัน นะคะ ทั้งหมดก็รับประทานเป็นเวลาอย่างน้อย 1 เดือน ผลปรากฏว่า มีทั้งที่ได้ผลและไม่ได้ผลในการลดน้ำหนักตัว และลดดัชนีมวลกายหรือ BMI นะคะ เพราะฉะนั้น จึงยังไม่สามารถสรุปผลได้ว่าได้ประโยชน์จริงหรือเปล่า เพราะว่าบางคนใช้ได้ผลบางคนไม่ได้ผลนะคะ นี่ก็จะเป็นประโยชน์ 2 เรื่องที่มีงานวิจัยขนาด จำนวนมากนะคะ รับรองว่า ลดความดันเนี่ย น่าจะได้นะคะ ส่วนลดน้ำหนักตัวเนี่ยยังสรุปไม่ได้นะคะว่าได้ผลหรือไม่ เพราะมีทั้งได้ผลและไม่ได้ผล ถัดมาก็คือเป็นกลุ่มประโยชน์ที่มีงานวิจัยในคนจำนวนน้อยนะคะ ที่พบว่าอาจจะได้ผล ไม่ว่าจะเป็นลดไขมันในเลือดเนี่ย มีงานวิจัย 5 การศึกษาในผู้ที่มีไขมันในเลือดสูงจำนวนน้อยก็คือประมาณ 60 คนก็ไม่เยอะนะคะ รับประทานเมล็ดงาหรือน้ำมันงาเป็นเวลา 1-2 เดือน พบว่าอาจช่วยลดไขมันในเลือดได้นะคะ แต่ถ้ารับประทานเป็นผงงาเนี่ย เป็นเวลา 1 เดือนเนี่ย พบว่าส่งผลเสียต่อระดับไขมันในเลือดมากกว่าก็คือ เพิ่มไขมันไม่ดีหรือ LDL นะคะ แล้วก็เป็นลดไขมันดีหรือ HDL นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูชนิดของ งาที่รับประทานให้สอดคล้องกับงานวิจัยนะคะ ว่าตัวนี้ช่วยลดไขมันหรือเพิ่มไขมันนะคะ ก็ต้องระวัง แต่อันนี้ก็งานวิจัยในคนจำนวนน้อยก็เป็นเพียงแนวโน้มต้องรอการศึกษาในคนจำนวนมากเพิ่มเติมนะคะ ว่าได้ผล จริงหรือไม่นะคะ แล้วก็อีกการศึกษาหนึ่งก็เป็นการลดน้ำตาลในเลือดนะคะ ในผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่ 2 จำนวนไม่มากประมาณ 50 คนนะคะ ก็รับประทานแคปซูลสารสกัดงา ขนาด 200 มิลลิกรัมต่อวันเป็นเวลา 2 เดือนนะคะ พบว่า อาจช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด และน้ำตาลสะสม HbA1c นะคะ อันถัดไป ช่วยให้นอนหลับได้หรือไม่ ก็มีงานวิจัยในผู้ที่มีปัญหานอนไม่หลับนะคะจำนวนน้อยเหมือนกัน 33 คน นะคะเขาก็ให้รับประทานเมล็ดงาดำ หรือผงงาดำนะคะขนาด 20 กรัมต่อวันนะคะเป็นเวลา 3 เดือน เขาก็พบว่าอาจช่วยเพิ่มคุณภาพการนอน นะคะได้ ก็จะเห็นว่า ผลการลดไขมันลดน้ำตาลในเลือดแล้วก็ ช่วยเพิ่มคุณภาพการนอนเนี่ยทำการศึกษาในคนจำนวนน้อยนะคะมีแนวโน้มที่ดีแต่ต้องการงานวิจัยในคนจำนวนมากเพิ่มเติมเพื่อยืนยันผลนะคะ บรรเทาอาการปวดเนี่ยก็เช่นกันนะคะเป็นการศึกษาในคนจำนวนน้อยเนี่ยในผู้หญิง โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์จำนวน 44 คนนะคะรับประทานสารสกัดงา 200 มิลลิกรัมต่อวันเป็นเวลาเดือนครึ่งหรือ 6 สัปดาห์นะคะก็พบว่าอาจช่วยบรรเทาอาการปวดได้นะคะ แต่ยังไม่มีการศึกษาในผู้ชาย ที่เป็นโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์หรือในผู้ป่วยที่มีอาการปวดจากโรคข้อแบบอื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นข้อเข่าเสื่อม นะคะกระดูกพรุนพวกนี้ก็ยังไม่มีงานวิจัยก็ต้องรอผลการศึกษาต่อไปเพราะฉะนั้นเวลาเอามาใช้เนี่ยจะต้องดูว่า โรคที่เราจะใช้เนี่ยมันต้องตรงกันในงานวิจัยนะมันถึงจะได้ผลเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันไม่ได้หมายความว่าพอบอกว่าปวดใช้ได้ กับโรคปวดทุกอย่างอันนี้ไม่ใช่นะคะก็ต้องดูให้ตรง กับผลการศึกษานะคะ มีอีกงานวิจัยหนึ่งคนไข้ก็ปวดเหมือนกันแต่เกิดจากการบาดเจ็บรุนแรงนะคะนี่มี งานวิจัยจำนวนคนไข้ที่เอาเข้ามาในการศึกษาเนี่ย150 คน เขาใช้น้ำมันงาเข้มข้น 100% แต่เป็นรูปแบบใช้ภายนอกทาบริเวณที่ปวดนะคะ ก็พบว่าอาจช่วยบรรเทาอาการปวดได้ แล้วก็ลดการใช้ยาแก้ปวดกลุ่ม NSAID นะคะ ซึ่งยากลุ่มนี้ มีผลข้างเคียงเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกัดกระเพาะมีพิษต่อไตนะคะ เพราะฉะนั้น การใช้น้ำมันงา เข้มข้น 100% ทาเนี่ยจะปลอดภัยกว่าการรับประทานผลิตภัณฑ์สารสกัดงานะคะ เพราะเป็นการใช้ภายนอกนะคะ แล้วก็จะเริ่มเห็นผลหลังจากใช้ไป วันที่ 4 แล้วจะเริ่มเห็นว่าบรรเทาอาการปวดได้นะคะทีนี้ข้อควรระวังที่อาจจะเกิดความเข้าใจผิดว่าเมื่อใช้ไปแล้วอาการปวดดีขึ้น ก็เข้าใจว่า หายหรือว่าผลิตภัณฑ์สารสกัดงาเนี่ย รักษาได้ทำให้หายได้จริงๆคือมันไม่ได้ทำให้หายมันบรรเทาอาการแต่ว่าสาเหตุของการปวดมันยังอยู่เหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นข้อเข่าเสื่อมข้ออักเสบจากรูมาตอยด์เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเนี่ยเราก็ต้องกินยาแก้ปวดหรือสมุนไพรแก้ปวดไปเรื่อยๆซึ่ง ถ้ากินเป็นประจำต่อเนื่องเกิน3เดือนในคนทั่วไปนะคะก็จะเป็นอันตรายจากผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นยาหรือสมุนไพรแก้ปวดนะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีพิษต่อไตนะคะเมื่อรับประทานในขนาดสูงหรือเป็นประจำ นะคะนี่ต้องระวังแล้วก็บางคนเข้าใจผิดคิดว่าการปวดหายแล้วก็ใช้ งานเยอะเลยข้อนะคะทำงานอาจจะหนักเกินไปเกินกำลังเช่นในผู้สูงอายุนะคะซึ่ง ทำได้ลดลงอยู่แล้วกว่าวัยหนุ่มสาวจะไปทำงานหรือยกของหนักหรือเดินขึ้นลงบันไดมากเท่ากับเมื่อสมัยตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวนี่ก็ไม่ได้นะคะถ้าเราไปใช้เยอะเกินกำลังเนี่ยมันจะส่งผลเสียอาจจะข้อเสื่อมเร็วโรคที่เป็นอาจจะ รุนแรงขึ้นนะคะหรือในผู้ที่มีน้ำหนักตัวเกินก็เหมือนกันนะคะพอใช้ผลิตภัณฑ์ยาหรือสมุนไพรไปแล้วอาการปวดหายและดีขึ้น ผลปรากฏว่าก็ไปทำงานหนักเหมือนเดิมนะคะเหมือนที่เคยทำ ก็จะส่งผลเสียเพราะว่าน้ำหนักตัวเกินน้ำหนักมันก็จะไปกดที่ข้อนะคะข้อก็จะ ใช้งานหนักนะจะเสื่อมก่อนวัยอันควรนะคะ งั้นในผู้ที่มีน้ำหนักตัวเกินนอกจากจะ รับประทาน ยาแก้ปวดหรือสมุนไพรแก้ปวดหรือจะเป็นน้ำมันทาแก้ปวดนะคะ อีกวิธีหนึ่งที่ช่วยได้นะคะก็คือลดน้ำหนักตัวนี่ก็จะเป็นวิธีที่แก้ปัญหาที่สาเหตุนะคะก็จะช่วยได้ ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็จะช่วย เรื่องโรคอื่นโดยป้องกันไม่ให้เป็นโรคอื่นตามมาไม่ว่าจะเป็น เบาหวานความดันเส้นเลือดในสมองแตกหรือตีบไขมันในเลือดสูงนะคะนั่นก็เป็นข้อควรระวังในการใช้ผลิตภัณฑ์ สมุนไพรหรือยาแก้ปวดนะคะคือมันแค่บรรเทาอาการนะคะเราก็ต้องไปแก้ไขที่สาเหตุด้วยนะคะ กลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มที่ยังไม่มีงานวิจัยในคนยืนยันว่าได้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นป้องกันโรคหัวใจ หรือต้านโควิดนะคะหรือรักษาโควิดเนี่ยหรือ ต้านมะเร็งหรือป้องกันมะเร็งกลุ่มนี้ยังไม่มีงานวิจัยในคนยืนยันผลเลยนะคะอาจจะมีที่เขาอธิบายก็คือเป็น ในทางทฤษฎีนะคะคาดการณ์ว่าอาจจะได้ผล แต่เมื่อใช้ในคนจริงๆยังไม่มีใครรู้ว่าได้ผลหรือไม่นะคะอันนี้ก็ต้องระวังเมื่อจะใช้ ค่ะโดยสรุป นะคะก็คือกลุ่มที่มีงานวิจัยน่าเชื่อถือและ ค่อนข้างได้ผลดีก็คือช่วยลดความดันนะคะเมื่อรับประทานในรูปแบบของผงงาหรือน้ำมันงา แต่ผงงาเนี่ยก็ต้องระวังเพราะงานวิจัย ที่ในคนจำนวนน้อยเขาพบว่ามันเพิ่มไขมันไม่ดีแล้วก็ลดไขมันดีนะคะเพราะฉะนั้น ก็ต้องระวังอาจจะเลือกใช้เป็นน้ำมันงาไปทำอาหารเนี่ยนะคะก็น่าจะได้ประโยชน์และปลอดภัยสำหรับลดน้ำหนักตัวเนี่ยยังสรุปไม่ได้ว่าได้ผลหรือไม่นะคะสำหรับ ประโยชน์ที่คาดการณ์ว่าอาจจะได้ผลแต่มีงานวิจัยในคนจำนวนน้อยซึ่งต้องรอผลการศึกษาเพิ่มเติมก็คือลดไขมันในเลือดนะคะตัวนี้ก็ต้องใช้ในรูปแบบของเมล็ดงาหรือน้ำมันงา นะคะลดน้ำตาลในเลือดนะคะ ก็ใช้ในรูปแบบสารสกัดงานะคะหรือช่วยให้นอนหลับอันนี้ก็ใช้เป็น เมล็ดงาดำหรือผงงาดำนะคะนี่คือ มีแนวโน้มที่ดีนะคะแต่ต้องรอการศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็เรื่องของแก้ปวดนะคะก็มีแนวโน้มที่ดีต้องรอการศึกษาเพิ่มเติมเช่นกันนะคะ ข้อควรระวังมีอะไรบ้างนะคะ ก็ถ้ารับประทานเป็นอาหารค่อนข้างปลอดภัยนะคะแต่ถ้ารับประทานในรูปสารสกัดเข้มข้นเนี่ยต้องระวังหรือรับประทานเป็นเมล็ดงาผงงาก็ตามแต่รับประทานในปริมาณสูงหรือติดต่อกันเกิน3เดือนนี่ต้องระวังในคนกลุ่มไหนที่แน่ๆเลยก็คือคนไข้โรคไตนะคะเพราะว่า งาเนี่ยพอมีฤทธิ์แก้ปวดมันจะมีผลเสียอันหนึ่งสำหรับ สมุนไพรอะไรก็ตามที่บอกว่ามีฤทธิ์แก้ปวดแก้อักเสบเนี่ยมันจะเป็นลด การที่เลือดจะไปเลี้ยงที่ไตเนี่ยมันลดลงนะคะนี่ก็ทำให้ไตวายได้ง่ายนะคะโดยเฉพาะในผู้ป่วยโรคไตก็ต้องระวังในการใช้นะคะสำหรับผู้สูงอายุ ซึ่งไตเสื่อมไปตามอายุอยู่แล้วนะคะการรับประทาน เป็นประจำเนี่ย ก็อาจจะทำให้ไตแย่ลงได้นะคะก็พบ มีผู้สูงอายุรับประทานงาดำวันละ1ช้อนชาพอได้ยินคนมาเล่าให้ฟังนะคะโฆษณาในทีวีว่ากินแล้วช่วย บำรุงร่างกายดีก็ทาน ไป3เดือนนะคะ เกิน3เดือนไปอีก ผลปรากฏว่าพอไปตรวจร่างกายประจำปีเนี่ยก็พบว่าค่าการทำงานของไตแย่ลงนะคะอันนี้ก็เป็นอันที่พบเพราะฉะนั้นในผู้สูงอายุรับประทานได้แต่อย่าเยอะมากนะคะอันวิธีที่รับประทานให้ปลอดภัยทำอย่างไรก็คือ รับประทานเช่นถ้าอย่างว่าอยากจะรับประทานติดต่อกันมันถึงจะได้ผลนะก็ไม่ควรจะเกิน1เดือนนะคะในกลุ่มที่ มีการทำงานของไตไม่ค่อยดีนะคะแต่ถ้าเป็นโรคไตเรื้อรังเนี่ยให้รับประทานเป็นอาหารเท่านั้นนะคะไม่แนะนำให้รับประทานเกินกว่าขนาดที่ใช้เป็นอาหารนะคะคืออาจจะโรยอาหารนิดหน่อยแล้วก็ การรับประทานเป็นอาหารหมายถึงเราจะไม่กินอาหารซ้ำๆเดิมทุกวันใช่ไหมคะเราก็จะกินสลับชนิดกันถ้ารับประทานแบบนั้นในคนไข้ไตก็ พอทานได้นะคะแต่ว่าถ้าในผู้สูงอายุซึ่งไตเนี่ยเขาจะ ไวเสื่อมง่ายกว่าคนทั่วไป ก็รับประทาน ไม่เกิน1เดือนแล้วก็เว้นอาจจะเว้น 2-3 สัปดาห์นะคะไม่ให้ มันฤทธิ์ของงาที่ทำให้เลือดไปเลี้ยงที่ไตลดลงมันสะสมนะคะก็หยุดไปช่วงนึง เพื่อให้เลือดไปเลี้ยงที่ไตได้ดีขึ้นหลังจากนั้นก็ค่อยกลับมาใช้ใหม่นะคะถ้ารับประทานแบบนี้ก็จะค่อนข้างปลอดภัยนะคะ อีกประเด็นหนึ่งก็คือบางคนใช้แล้วแพ้ก็ต้องสังเกตว่ามีอาการแพ้ไหมนะคะ ขนาดน้อยที่สุดที่แพ้ที่พบได้เนี่ยกินไปเยอะเท่าไหร่ถึงจะแพ้ บางคนคือกินต่ำสุดเนี่ยที่เจอคือ 2-4 เม็ดก็แพ้ได้นะคะว่าการแพ้ก็ไม่ได้แพ้มากเท่ากับไข่ หรือถั่ว หรือนมนะคะถั่วเป็นถั่วลิสงพวกนี้ก็จะแพ้ได้มากกว่างานะคะแต่ว่าบางคนแพ้ถั่วเหลืองเนี่ย งาเนี่ยแพ้ได้มากกว่าถั่วเหลืองนะคะนั่นก็เป็นข้อควรระวังก็คือเรื่องการแพ้งา ค่ะสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากเอาไว้ว่าถ้ามีข้อสงสัยนะคะเกี่ยวกับสมุนไพรหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ก็ถามผ่านมาได้ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะคะ ของ Herbal Expert by mayuree นะคะก็ถามได้ก็ยินดีตอบทุกคำถามนะคะหรือบางคนก็อาจจะไปดูข้อมูลในไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ herbalexpertbymayuree.com นะคะหรือแอปพลิเคชัน ตอนนี้เราก็มีแอปพลิเคชันของ Android เช่นโทรศัพท์ กลุ่ม Android นะคะใช้ได้ส่วนโทรศัพท์ที่เป็นของ Apple เนี่ยต้องรออีกสักพักหนึ่งนะคะเขากำลังอนุมัติอยู่นะคะก็น่าจะได้ใช้น่าจะอีก1เดือนข้างหน้าไม่น่าจะเกินนะคะเขาก็น่าจะอนุมัติแล้วก็จะได้ใช้ทั้งโทรศัพท์ทั้งระบบ Android แล้วก็ Apple นะคะแล้วก็ หรือถ้า สงสัยอยากเจอเภสัชตัวเป็นๆก็สอบถามได้ไม่ว่าจะเป็นเภสัชโรงพยาบาลนะคะเมื่อเราไปรับยาที่โรงพยาบาลหรือเภสัชที่ร้านยานะคะข้างบ้านในชุมชนก็ถามได้เรื่องสมุนไพรหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะว่าที่โฆษณาในทีวีใช้ได้ไหมได้ผลไหมเราจะใช้ผลิตภัณฑ์รูปแบบอะไรถึงจะมีประสิทธิผลปลอดภัยนะคะก็สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เภสัชกรนะคะค่ะสวัสดีค่ะ